สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี หลายเขาเฮ็ดหยังข้างหน้าเนี่ยพี่น้องเต็มคน เป็นบรรบรรยากาศที่ขึ้นบ้านใหม่พี่น้องคนหลายอะนะมันจะมีกล้อง YouTube หลายครับ
โอเคได้หมด ปีสองห้า ได้ที่หนึ่งมาแล้ว โอ้เจคนมีไฟ
พอต้องถามเขาเราเคย เอฟ ซี ตัวยงอยู่ ลงสอง
ที่เราที่คนเป็น
บรรยากาศนะครับพี่น้อง
บอลนี่นี่ โอ้ยที่ได้ถามคน โชคลาภ
ลาบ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 
ลืมลืมเลยว่า
ปักปัก
อันนี้คือคนเราต้องสารนำหมอ อันที่ว่าจะบุกไปถามหมอภาพคน
ไปถามที่ตู้
ต้องนอนสามวัน ต้องนอนสามวัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่รู้กี่รอบเลย รอบสอง สาม ยัง รอบพาม ครับสวัสดีบอส
มีแต่ยูทูบเบอร์พี่น้องเต็มเลยพี่น้อง ยูทูบเบอร์หลายอีหลีครับพี่น้อง
เนี่ยบอส
นี่แหละครับพี่น้อง โจ
อ๋อตัวหลูมาด้วยเหรอ
มาด้วยปู่บอกให้เอามาขึ้นบ้านด้วย
กลับมาด้วย เออเออตัวหลูมาอยู่มาอยู่คนแรกเลย ก็คุณคน
คนเยอะตกใจ
ใจแห้งเลยครับใจแห้ง
นี่ตัวรู้ก็มาขึ้นบ้านนำพี่น้อง
นี่จะเปิดประตูรถไปยังไง
ไป
ประตูรถ
แม่ผู้แม่คนยังอยู่
คนขับยังอยู่คนขับ
คนยังอยู่
ครับอยู่นี่นะ
คนขับ
รถไหว
รถบอส
โอ้ย มันก็ต้องมีคนตัว
มีคนอยู่บ่ประตูปิดแน่ ประตูรถมีคนอยู่บ่ มีอยู่บ่ ไม่กวาดยังอยู่หลังเลย เดี๋ยวยังไงก็สิไปถ่ายคลิปสองต่อเด้อพี่น้องเด้อคลิปแรกคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ